สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จีพาพี่พ่อน้องมา กลางมองว่าแหนหาปลาพี่น้องครับกินข้าวปลาครับพี่น้องครับ นี่ไม้เฮาอยู่ข้างหลังนี่ครับ สระลุงหลักเลยพี่น้องเด้อปลาธรรมชาติครับบ่ได้ปล่อย แต่ปลาเขาครับ นี่ไอ้เล่เฮาครับนี่กำลังงุมหอยอยู่ครับนี่
มักหอยครับ
ทางคุณลุงหลักเฮาครับคุณ กำลังยามมองอยู่ครับพี่น้อง
หอยช่วงนี้ได้จูบเลย
หอยจุบบอกหอยที่รักก็เคิน
หอยที่รักหอยช่วงนี้
นี่ครับ แต่บ่ได้ยัง เบิ่งติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่อยู่พอได้กินข้าวเที่ยงอยู่บ่ข้าวปลาเอาครับ บ้านแหครับพี่น้อง บ้านแหอะไรปลาเขามองเอาของไว้ <laughs> นี่ เดี๋ยวพ่อก้อยเราบ่ลุง ได้เราบ่เฮ้ยได้กินเที่ยงแล้วครับพี่น้อง เอาเบิ้ง เละวานบาทนี่ถือบ่ ตำอยู่บ่ บ่ตึบบ่ตับมัน แล้วก็ทางมันไล่มันเขามอง ครับพี่น้องไล่ปลาเขามองเด้อ เดี๋ยวจัง รุ่นกันครับ เดี๋ยวขึ้นมา ยัง จระเข้ <laughs> เอา ผลงานครับพี่น้องผลงาน อันนี้ปลาขาวกับปลาบูด้วยพี่น้อง นี่ครับผลงานครับ โอ้ยเครื่องของครับพอได้กินอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง นี่แหเอ็นเขา บรรยากาศอยู่หน้าลูกหลักเขาเด้อพี่น้องมานี่ นี่ซางโกกำลังเป็นคนดังครับพี่น้องดังไฟครับ บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องมาพี่น้องเขาเสียเมนูอย่างกินแน่ยังติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้เขาก็จะมีเมนู ก้อยปลาแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับอันนี้คั่วแล้วครับ ทางคุณกะอันนี้ที่ต้มครับพี่น้องนี่ต้ม ปลาก้อยปลาครับปิ้งปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลา นี่ครับพี่น้อง แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับพี่น้อง คุณล่ะโอ้ย กองไฟกับลุกดีขนาดเลยครับ เอาครับ รอสักครู่ครับ ทำกับข้าวก่อน นี่ครับพี่น้องปลาเฮาตักแล้วแล้วก็ ก้อยปลาต้องใส่เกลือก่อนด้วยพี่น้องเด้อ เริ่มต้นครับใส่เกลือหน่อยนึงครับ
โอ้หมอใส่เกลือไปตุลัก
แล้วก็คั่นครับ
ห่วย
คั่นหลังจะไปคั่นหมดแดงครับ
มันนัวบ่
เชฟโกเด้อมื้อนี้พี่น้อง ทางนั้นลุงครับ ต้มปลาครับ ผมเซิงอยู่ นี่ครับคั่นแล้วครับ ใส่เกลือก้อนจังหน่อย
มาถึงเนาะ
ขาดบ่ได้คือหมดแดงได้พี่น้องเด้อ
มาถึงหน่อย
นี่ครับ
ได้หรือบ่บอกได้หรือบ่
ประมาณนั้น
ว่าหมดแดง
เอาหันละไป
จะโต
โอเคแล้ว เป็นระเบิดห้างบดแดง เด้
มีตัวปะ
มีตัวบ่พุ่น มีอยู่นะ โอ้ยหางใหม่ๆอยู่มีดอก นี่ครับพี่น้องหางมดแดงครับ
โอ้โห
สดๆจากต้นมะม่วงเลย
นะ โอ้โหหัวของ
<laughs> ก้อยปลาขาดไม่ได้คือมดแดงเลยพี่น้อง นี่บ่มีตัวบ่
นี่
นี่บ่โอ้มีอยู่มีเอาละถ้ามัน
หลายนะ
โอ้ย
ไกลครับ
ของแท้ครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยพอแล้วพอแล้วไหลแล้วไหลบ่ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว เคาะเคาะเคาะ
ของแค่แล้วเต็มทีละคน
<laughs> เคาะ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 แค่ผักงามนี่
ใครวะ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ยปล่อยมันกัดจังเลยนะพี่น้องเด้อ น้ำส้มบอกครับ น้ำส้มมดแดงออก
กัดตัวควงอยู่เลย
พ่ออยู่บ่ล่ะ
ว้า
เอาอีกอ่ะพี่ดิเรือหลายอยู่ล่ะ
ว่ามันเป็นใครมา
บ่ ปล่อยมันบ่
ไปไหม ห้างไหม
ไหลฉัน
กูต้องห้างไงหรอห้างหน่อย
เฮ้ย แก้ว
เนี่ยมันเป็นปลาขาว
อุ้ยพี่น้อง บูล่ะออกฝนบัวบัวแล้วพุ่นปาด โอ้เปล่า ด่างผู้เลี้ยงเลยแต่ มามันเติมไปถึงแล้ว
เดี๋ยวตัวเจียวเนาะ
ครับพี่น้อง ปิ้งปลาครับ ปุ่นกำลังสุกครับปุ่น
ไปเจียวใส่ประกอบ
เอาล่อน้ำส้มมดแดงน้ำสร้างครับ ใส่น้ำต้มเอามาใส่ไหม ฮะ บอกเอาน้ำมาใส่ก่อน ไม่ยังอ่ะ
น้ำมันไหลวันนี้
โอ้ <laughs> ต้มปลาเอาใส่ส้มมดแดงได้พี่น้อง น้ำส้มจาก คั้นออกจากน้ำ ก้อยปลา ลุงเราเอามาแล้ว
น้ำล้างมือแล้ว
น้ำมือบ่
ใส่ถุงมืออยู่กับ
จวดเนี่ยทั้งส้มทั้งนัวครับตัวนี้ ครับ
เนี่ยน้ำเข้าดิ
โอ้ยนี่พี่น้อง คันแล้วเป็นที่เลยคุณโอ้ยนอดห้อยมือ มีผักหอมเฮาพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวจะปรุงครับพี่น้อง คุณเชฟเฮา
แค่ข้าวกันชุบเลย
<laughs> คือจะข้าวยังเนาะ เอา ครับ
ก่อยหมดแล้วดู
เนื้อปลานี่ยังสม นี่ครับพี่น้อง กินกับขวา เก็บตายบ่เรื่องเอาใส่
เยซูครับ
ปลาเอาไม่ปลาไม่
ยัง
เยซู
ผงนัวครับพี่น้อง นี่ <laughs> ขาดบ่ได้ผงนัวก้อนหมูเลย เอาแก้ดีๆได้แก้ดี
สามใส่
ไม่ไงขัว
ผู้ใดโทรมา
จุ่มอันเคอรี่
ตัวนี้
มันห้าขัวแล้วนี่คนขัว
ข้าวคั่วหอมๆครับ
เออ มันเป็นห้าขัวเลยคนขัว
เจ็ด
พริกพริก พริก เดี๋ยว
โอ้ตายตายนอกกีเตอร์นี่
พริกเด้อ
เอาใส่พริก
พริกป่นครับมันเอ็นพริกเลย
ไม่ต้อง ได้หลายเลยอยู่สวนขัวขายบ่ไม่ต้อง
นั่นไปกระทันบ่
โอ้น้ำหลายเลยกัน หน่อยผมเรียกคือแบบตองมันใหญ่เนาะ
ใบบักตองกับใบหูกวาง
เออ
เป็นตายเบาเรื่อง พริกป่นครับ พอปะ
เอากันเนาะ
สุด
หมดใจเราดิ
ได้แล้ว
พี่เห็นใจดูแต่
เราจะใส่อีก
ไปอีกก็ได้
จังหวะอ๋อมันยัง
ไม่ว่าไงดิ
อันนั้นน้ำกระเทียมดองนี่
น้ำปลาร้า
แมน
เขย่าเนี่ย
เนี่ย
มันอยากแก้เจ็บท้องก็เขย่า
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
จังหน่อยครับพอได้กิน
พอครับ เดี๋ยวน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาครับ
ฟิชซอสฟิชซอส
ฟิชซอสบ่ บ่มันวอเตอร์ฟิตบ่
ฮะ ฮะ
หอม
วอเตอร์ฟิตอ่ะ
ไอ้กัน โอ้ตะขวมเลยวะ
พอดี
ใส่แม่งานะ
บอก เครื่องหนึงบ่ใส่ต้มยัง
ใส่เบิดเลยใส่แล้ว
ต้มใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
บ้านนี้เป็นโอ้หลายวะ
เออนี่งาน
จากปั้นเดียวแล้วเครื่องกระมัง
เอา ให้การ เอาหอมมาให้เลยบ่เนี่ย เอาชิมชิม เอา
อ๋อเปปเปอร์มินต์ใช่หรือเปล่าเนี่ยพี่ เปปเปอร์มินต์
นี่ใส่
เกือบบัดดุง
ฮะ
เกือบบัดดุง
นั่นว่าเปปเปอร์มินต์มาอยู่
เอาละ
เนี่ยพี่ดอก
ในการความเสิร์ฟครับ
เอาไว้ข้าวตัว
โอ้ ต้มปูต้มปลาครับ หาลงครับพี่น้อง คุณ ผักเอา ก็มีด้วยพี่ เป็นถุงอยู่ ปิ้งปลาครับพี่น้อง ตำปลาแดกครับ ก้อยปลา เอาไปเลยเอามาปิ้งหนึ่ง หีบหนึ่ง เอาครับ
นี่บดปลาเนี่ยปลาเนี่ย
ปึ๊บให้ออกตัว ตัดเข้า
เอาเลย ไปกินแล้วบ่
แล้วละลูกทุ่ง
จานยิงบ่ใส่
มา อันนี้ปูเลยตัว
โอ้ในก็ประมาณ
คนขึ้นหน่อยเดี๋ยววะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับมาดิหาลงแล้วครับหาลงแล้ว ติบข้าวเฮา
หาลง
อ้าว
หาลงหาลง
เอาแผนกครับครับเด้อ
หาลงแล้ว
driver
โอ้ยเขาไม่เลยพี่น้องโอ้ยหมดมาแล้วคน ไม่ใช่วะ
ดีนี่เอาเลยเดียวกันเลยเขาเจ้าเลย
ไปการ
งามอีกดิฮอนออกเอาที่มีงามเลย
โอ้ย โอ้ยงามแล้วเนาะ
เอา
เขาบ่แม่นเขานำกลม เขาดีดี เอาบ่ลองข้อก่อน บ่ได้บ่
ว่าให้บอกอยู่บ่เนี่ย
บ่เอา
ให้เราก่อน
อ๋อ
บ่แม่นยามบ่แม่นยาม
ไปบ่โอ้ยกับบ่พลาดแล้วเนาะมาทางนี้ <laughs> มาเลยพี่น้องเด้อ
กินแต่มันก็
กินข้าวครับพี่น้อง
กินเลยกินเลย
ข้าวซุ่มกันครับข้าวปลาครับมื้อนี้ มา จักโบกกันเด้อ
ต้มบ่ล่ะ
ครับ
อืม
ขาดจะสุ่มหัก
ต้มปลาปิ้งปลา ปลาแดกก้อย มา
ท้องปลาเขากินเห็นเลย
เนาะ
อืม
กลางมาแล้ว
การร้องนี่นี่คันร้องนี่ อืม หาห่วงหาโทษครับเนาะ
หาโทรศัพท์บ่เห็น
ถึงต้มเคี่ยวปลาเบิ่งก่อน
บ่ไม่ละ เริ่ม
สี่คน
ปลามันครับ
พูดไม่พอเลยปลามัน
ปลามันบอก
ทำไมทำมัน
บ้างครับ เชียวพี่กัน
ปลาทู
พี่ขี้เตอร์ ก้อนที่กินต้องเคี่ยวฟรี ไม่จะเห็นเบิดปะ หนึ่งสองสาม
เพราะเย็นไปใส่ว่าเขาเบิ่นเราไม่กิน